ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเปิด Pre-order สำหรับ S21 Series นะคะสำหรับลูกค้าที่ Pre-order S21 Ultra นะคะก็จะรับของแถมพรีเมียมเป็น Galaxy Buds Pro Smart Tag แล้วก็หัวชาร์จอะแดปเตอร์นะคะสำหรับลูกค้าที่ Pre-order S21 Plus แล้วก็ S21 ธรรมดานะคะก็จะได้รับของแถมพรีเมียมเป็น Galaxy Buds Lite Smart Tag แล้วก็อะแดปเตอร์หัวชาร์จค่ะและนอกจากนั้นนะคะทาง Samsung เขาก็ได้เพิ่มช่องทางในการจองอีกช่องทางหนึ่งนะคะนั่นก็คือช่องทางการจองแบบออนไลน์ค่ะเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยนี้นะคะที่หลายๆคนถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านกันและถ้าหากใครนะคะที่กังวลว่าถ้าเกิดเราจองออนไลน์แล้วเราจะเปิดเซ็ตเครื่องยังไงหรือว่าถ่ายโอนข้อมูลแบบไหนนะคะตรงนี้ทาง Samsung เขาก็ support ให้มีการกดรับเครื่องที่สาขา Samsung Brand Shop ใกล้บ้านนะคะส่วนวิธีการจองแล้วก็กดรับเครื่องที่สาขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามอุ้มไปดูพร้อมๆกันค่ะซึ่งก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเข้ามาที่ Google ก่อนนะคะจากนั้นก็พิมพ์เข้าไปที่เว็บไซต์ samsung.com นะคะ ซึ่งพอเข้ามาหน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาจนถึงตัว Galaxy S21 นะคะจากนั้นก็กด Pre-order now ค่ะเมื่อเรากด Pre-order now แล้วนะคะก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยอันดับแรกนะคะเขาก็จะขึ้นโปรโมชั่นสิ่งที่เราจะได้รับหลังจากที่เรา Pre-order นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาเลยนะคะตัวนี้ก็จะมี choice ต่างๆให้เราเลือกค่ะ choice แรกก็จะเป็นเก่าแลกใหม่ค่ะซึ่งตัวเก่าแลกใหม่นะคะถ้าเกิดเราเข้าร่วมโปรโมชั่นนี้นะคะเราจะไม่สามารถกดเลือกรับที่สาขาได้นะคะส่วน choice ที่2นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะมีครบทั้ง3รุ่นเลยนะคะต่อมาก็จะเป็นสีค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะพิเศษกว่าการจองหน้าร้านทั่วไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว S21 Ultra เนี่ยหรือว่าจะเป็นตัว S21 Plus เนี่ยนะคะเราสามารถเลือกสีนอกเหนือที่มีจากหน้าร้านได้นะคะเดี๋ยวอุ้มจะยกตัวอย่างเป็น S21 Ultra ให้ดูนะคะตัวนี้ S21 Ultra ก็จะมีสีนอกเหนือไม่ว่าจะเป็นสีไทเทเนียมนะคะสีเนวี่ค่ะแล้วก็ตัวสีบราวน์นะคะซึ่งในการเลือกสีที่นอกเหนือจากหน้าร้านที่มีนะคะตัวนี้เขาจะจัดส่งช้ากว่าปกติ 4-5 สัปดาห์เลยนะคะสาเหตุก็เพราะว่าทาง Samsung นะคะเขาต้องผลิตสีใหม่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยววันนี้อุ่มจะลองจองเป็นตัว S21 Ultra สี Black ดูนะคะ ซึ่งความจำที่อุ่มจะเลือกก็จะเป็นตัว 256 จิกค่ะ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะคะเราก็ มากดดำเนินการต่อเลยค่ะซึ่งก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะคะส่วนหน้านี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมเราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะคะถ้าเกิดเราไม่ซื้อเราก็กดดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเราก็มาเช็คว่าข้อมูลที่เราเลือกเนี่ยตรงไหมซึ่งเมื่อกี้ที่อุ่มเลือกก็จะเป็น S21 Ultra 5G นะคะเป็นสี Black ความจำเครื่อง 256 จิก 1 เครื่องนะคะ ซึ่งเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเป็นของแถมพรีเมียมที่อุ๋มจะได้รับนะคะ ก็คือจะเป็น Galaxy Buds Pro ค่ะ Galaxy Smart Tag ค่ะ แล้วก็ตัวหัวชาร์จอะแดปเตอร์ 25 วัตต์ค่ะ เมื่อเราเช็คสินค้าเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเช็คเอาท์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดเช็คเอาท์นะคะ เขาจะให้เราใส่ Gmail เพื่อรับข่าวสารหลังจากที่เรากดยืนยันสั่งซื้อแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเขาก็จะเด้งให้เรากรอกข้อมูลนะคะ ซึ่งมาถึงหน้านี้ก็จะมีให้เลือกจัดส่งที่บ้านสำหรับใครนะคะที่อยากให้จัดส่งเครื่องที่บ้านเลยเราก็เลือกเป็นจัดส่งที่บ้านได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้รับเครื่องหน้าร้าน ก็ กดเลือกรับสินค้าที่หน้าร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้อุ๋มจะลองกดรับสินค้าหน้าร้านนะคะ กรอกชื่อเบอร์โทร แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจังหวัดที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเขต ซึ่งตัวนี้เขาก็จะโชว์ที่อยู่ของสาขา Samsung Brand Shop ใกล้บ้านของเราขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดเราจะเลือกรับที่นี่เรากดไปที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็มาเลือก วันที่ที่เราจะเข้ามารับเครื่องค่ะ ก็จะมีตั้งแต่วันที่ 27 นะคะ จนถึงวันที่ 2 เดือน 2 เลยค่ะ แล้วก็เวลา ผมจะเลือกเป็นวันแรกเลยนะคะ ก็คือวันที่ 27 เป็นบ่ายโมงจนถึงบ่าย 3 จากนั้นกดตกลงค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ออกใบกำกับภาษีก็สามารถกรอกชื่อที่อยู่ที่จะให้ใส่ในใบกำกับภาษีได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดรับข่าวสารค่ะ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรากดดำเนินการต่อเขาจะเด้งไปที่การชำระเงิน ซึ่งในการจองออนไลน์นะคะ ตัวนี้เราต้องทำการชำระเงินณวันที่เราจองเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่น Pre-Booking S21 Series ในช่วงนี้นะคะ เขาเปิดให้ Pre-Booking ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 มกราคมนี้นะคะ และสำหรับใครที่สนใจของแถมพรีเมียมอย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาจองกันก่อนวันที่ 28 มกราคมนี้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะตามตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ